สวัสดีจ้ะ ทริปนี้มือจะอยู่ในกระเป๋าเยอะหน่อยนะ เพราะมือมันแข็งไปแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โคโคโนเอะยูเมะ มันเป็นสะพานแขวนคนเดินที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจุดนี้นะ มันเป็นจุดทางผ่านระหว่างที่จะไปปากปล่องภูเขาไฟ ถ้าเรามาจากทางยูฟุอิน มาไกลหน่อย แล้วก็ทางเลี้ยวรถคดเคี้ยวนิดหน่อย แต่ว่าสวยงามอย่างที่เห็น แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามาช้ากว่านี้อีกนิดนึงเราก็จะได้เห็นแบบว่าใบไม้แดงแบบทั้งเขาอะไรเงี้ย แต่นี่ก็มาเที่ยวกับธรรมชาติเนาะ ความแน่นอนมันไม่เคยมี อ่า ก็มีให้เห็นบ้างประปรายนะจ๊ะ ไม่ถึงกับเศร้าสลดเลยซะทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูนะว่าที่บอกว่าสูงที่สุดอะมันสูงขนาดไหน คือตอนนี้ปากเปิกฟันเฟินมือมือนี่คือมันเย็นไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอ้มีน้ำตกด้วยหุยทำไมรู้สึกเวียนหัว เราเดินบนสะพานนี้มันดึงดึงอยู่นะ อยู่บนสะพานนี้เวลาเดินแล้วมันก็จะรู้สึกเด้งดึงดึงดึงหน่อยนะ ที่นี่ปิดห้าโมงเย็นนะ แต่ว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยสี่โมงครึ่ง ซึ่งเราเป็นล็อตสุดท้ายพอเราเข้ามาปุ๊บก็คือเขาปิดประตูเลย เพราะว่าเขาจะต้องเผื่อเวลาให้เราเข้าไปเดินตรงนี้อีกหน่อยนึง แล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่เหมือนกับจะเดินแบบจะเดินไล่คนแล้วอะตรงนี้มีมีน้ำตกด้วยน้ำตก โอ้寒いです <laughs> โห สวยมาก สวยมาก โอ้โห ลมแรงมากด้วย มาที่นี่ก็ ถ้าหน้าหน้าหนาวๆอย่างงี้คนเป็นแฟนกันมาก็ดี จูงมือกันเดิน โอ้สวีทมุมไหน มุมนี้ อ่าเขาปิดประตูฝั่งนู้นแล้ว เราทำการปิดสะพานมันที่เรียกหุยปากมันจะพูดไม่ได้แล้วว่าปากมันแข็งเลยอะ <laughs> อุบาทตัวเองมากเลยวะ <laughs> ตรงหุบนี้สวยมากไซโยกน้อยไซโยกใหญ่ <laughs> โหฟ้าสวยอ่ะ
ลมตรงนี้กับลมตรงนี้มันคนละ feel เลย
แสงสวยมากนะ
ก็ปิดประตูได้แล้ว
ใช่ เราเป็นล็อตสุดท้าย ตะกี้ตอนขาเดินไปอ่ะได้ยินเขาวอเขาบอกว่าสี่คนสี่คนได้ยินแค่แว่วๆคงจะ คงจะพูดประมาณเหมือนกับว่าไอ้สี่คนบ้านี้มันมาทำห่าอะไรตอนนี้ กูจะกลับบ้านแล้ว อะไรอย่างนี้ เพราะเรามาสี่โมงครึ่งจริงๆก็ใช้เวลาเดินแบบ เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะถ้าค่อยๆเดินนะช้าๆไม่ไม่ใช่เกือบครึ่งชั่วโมงก็ต้องมีครึ่งชั่วโมงได้อะถ้าเราเดินค่อยๆอะเนาะ แต่นี่ก็คือ สวยจริง อาริกาโตโกไซมัส ขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ประตูโรงงานปิดแล้ว ตัวเรา <laughs> ไซโยนารา
เหม็นเหมือนกลิ่นกลิ่นหยวกเลย
น้ำมัน
อ๋อ เออจะดูแอปเปิลมา
เขาเก็บร้านเขาเก็บแผงอะไรกันหมดแล้วจ้ะ อ๋อยังไม่เก็บเก็บหรอยังไม่เก็บ อุ้ยอะไรอ่ะ รู้แล้ว ทำไมอ่ะ สามร้อยเยนนะ ตะกี้ตรงนี้มีแอปเปิลน่ะ ข้างในอุ้ยเข้ามาข้างในรู้สึกดีมากเลยเร็ว เออเมลอน ไอติมไอไม่ใช่คาเฟ่นมเหมือนบ้านเราเลย ตอนนี้เขาก็ไล่เราเป็นรอบที่ร้อย <laughs> เพราะฉะนั้นไปเถอะเขาเดินมาแล้ว เขาบอกว่าเขาจะปิดประตูแล้วจ้ะ ตอนนี้ห้าโมงสิบสามนาที ก็ ที่นี่นะ สะพานแขวน คนเดินที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ก็อยู่ตรงภูเขาอาโสนะ ถ้า มีโอกาสมามาเถอะสวย แล้วก็ โอ้ Amazing ชอบมาก ธรรมชาติมาก เลิศมาก บรรยากาศดีมาก ใบไม้แดงให้รีบมา ใช่ โอเค ถ้างั้นเราขออนุญาตปิดคลิป อย่างเป็นทางการของณ ณจุดจุดนี้ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปไหนก็จะได้ไม่พลาดการติดตาม ตอนนี้ปากแข็งพูดไม่เป็นภาษาคนแล้ว โอเค ช่องตาก้องพาไปเรื่อย ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะผม